ครั้งหนึ่งเนาะตอนงานสงกรานต์นี้นะครับสำหรับอาจารย์เองอาจารย์ก็ ยังบอกพวกเราอยู่เสมอนะครับ ว่าอาจารย์รู้สึกยินดี รู้สึกภูมิใจ รู้สึกประทับใจ รู้สึกในทุกๆสิ่งที่พวกเราได้แสดงออกมา ทั้งตอนเวลาเรียนนะครับ ตอนเวลาเราอยู่ด้วยกันนะครับ อาจารย์ไม่ได้มองว่าเราเป็นคนอื่นเลย อาจารย์มองว่าพวกเราเป็นพี่ๆน้องๆเป็นเพื่อนกันเสมอ ทุกครั้งทุกคำพูดที่อาจารย์พูดอาจารย์จะบอกหรือเวลาอาจารย์เล่าเรื่องของพวกเราให้คนอื่นฟังนะครับ อาจารย์จะบอกว่าเราคือพี่น้อง เสมอพี่น้อง จะหรือเป็นเพื่อนกันเสมอนะครับ แล้วก็วันนี้ก็เป็นงานสงกรานต์ที่อาจารย์ประทับใจมากๆนะครับ เพราะปกติสงกรานต์อาจารย์จะอยู่บนรถ หรืออยู่ที่บ้านเฉยๆนะครับ แต่ว่าวันนี้มีพวกเราหลายๆคนมาร่วมงานด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นสงกรานต์ที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็สงกรานต์ครั้งนี้จะเป็น ครั้งหนึ่งที่อาจารย์จะไม่ลืมเลย แล้วก็อยู่ในใจอาจารย์เสมอ หวังว่าคงอยู่ในใจพวกเราด้วย นะครับขอบคุณครับ